ตรุษจีนปีนี้มาดูกันว่าใครหล่อที่สุดในโรงเรียนไตรนิธิกัน สวัสดีค่ะ น้องชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชื่อโบนัสค่ะ ชื่อแตงกวาค่ะ
น้องโบนัสกับน้องแตงกวาคิดว่าโรงเรียนไตรนิธินะคะ ใครหล่อและใครสวยที่สุดในโรงเรียนคะ
อนิว6/2ค่ะ พี่ดีม.4
พี่ออนิว6/2กับพี่ดีมม.4นะคะ เดี๋ยวเราไปหากันว่า คนนี้จะหล่อและจะสวยที่สุดในโรงเรียนจริงไหมวันนี้พี่มีคำถามมาถามเอโดว่าเอโดคิดว่าใครหล่อที่สุดในโรงเรียนเรา
ผมนี่ละ
เอโด ใครสวยที่สุดในโรงเรียน
แอมป.4ครับ4/4
แอมสิ
อยู่ตรงนั้นครับ
น้องแอม4/4ไหนอยู่ตรงนั้นเหรอไปดูพาไปดูหน่อย น้องแอมป.4/4นะคะ อยู่ตรงนี้ด้วย คนนี้เหรอไม่เอาน้องแอมป.4/4สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อแอมค่ะ
เอโดเขาบอกว่าเราสวยที่สุดในโรงเรียนอะจริงปะ เฮ้ยแอบชอบปะเนี่ย โรงเรียนเราใครหล่อที่สุดในโรงเรียนลูก ครูแชมป์ ครูแชมป์ อ้าวโอเคได้นะครูแชมป์นะถ้าถามน้องคนอื่นบ้างชื่ออะไรลูก
ออกัสค่ะ
ออกัส
ถิงถิงค่ะ
พิงพิง หนูล่ะ เลเล่เหรอเอางี้ทุกคนโหวตใครโหวตคนเดียวกันไหมครูแชมป์เหรอ ครูแชมป์หล่อสุดในโรงเรียนเหรอคะ โอเคเดี๋ยวพี่จะไปตามหาครูแชมป์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเส้นใหญ่
เส้นใหญ่อุ้ยชื่อน่ารักจังชื่ออะไร เชอแตมวันนี้พี่โมนะคะมีคำถามว่าโรงเรียนเราหนูคิดว่าใครหล่อที่สุดในโรงเรียน
ผมนี่แหละ
โอ้ ใหญ่นี่แหละมาคิด
หล่อสุด
แล้วมีคนบอกว่าครูแชมป์
แชมป์เหรอ กูแชมป์ก็จริงแหละ แต่ไม่สู้ผม
แต่ไม่สู้เส้นใหญ่ใช่ไหม
ได้ เกิน
เอ้ย เชอแตมคิดว่าใครหล่อที่สุดในโรงเรียนลูก
กูแชมป์
อ่ะครูแชมป์อีกหนึ่งเสียง กับมี ออนิวม.6/2ให้ใครหล่อกว่ากัน
ให้ครูแชมป์
ให้ครูแชมป์แต่ว่าครูแชมป์ก็แพ้
เส้นใหญ่
เส้นใหญ่ค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะเอกฉันท์แล้วนะคะว่าครูแชมป์แต่ตอนนี้ครูแชมป์อยู่ที่ไหนคะ ครูแชมป์อยู่ไหนคะ ตามหาครูแชมป์ค่ะ หรืออยู่ตรงนู้น สวัสดีค่ะ เป็นคุณครูหรือเปล่าคะ ชื่ออะไรคะ
ครูแชมป์ครับ
อ้าว นี่ <laughs> ไงครูแชมป์
อ๋อ
ตอนนี้คุณครูแชมป์รู้ไหมคะว่าน้องๆเขาโหวตว่าคนที่หล่อที่สุดในโรงเรียนไตรนิธิคือครูแชมป์
ไม่รู้ครับ
เอ้ย <laughs> คนที่หล่อที่สุดในโรงเรียนของเราวันนี้ นี่ขอถามเล็กๆน้อยๆนะคะครูแชมป์ว่าครูแชมป์รู้จักโรงพยาบาล PACIFICGARDEN ไหมคะ อยู่ที่ไหนให้ตอบให้หน่อย
จากครับอยู่โซนหน้าฟอร์วี
อันนี้คือตอบถูกนะคะ แล้วครูแชมป์คิดว่าเรื่องสุขภาพสำหรับคุณครูกับนักเรียนในโรงเรียนเนี่ยสำคัญยังไงคะ
สำคัญครับเพราะว่าเหมือนนักเรียนเราคุณครูแชมป์สอนพละศึกษาอยู่แล้วด้วย
อื ม
เกี่ยวกับการออกกำลังกายเนี่ยก็ค่อนข้างสำคัญถ้าเกิดเด็กมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยเจ็บเจ็บป่วยๆบ่อย
ค่ะ เดี๋ยวยังไงให้ฝากถึงผู้ชมทางบ้านกับน้องๆนักเรียนนะคะ เรื่องสุขภาพ
อยากให้ทุกคนหันมาออกกำลังกายครับเพราะว่าช่วงนี้เทรนด์ออกกำลังกายกำลังมาเนาะนะครับอยากให้ทุกคนอย่างน้อยออกมาขยับร่างกายออกมาอะไรเงี้ยครับสุขภาพจะได้แข็งแรง
ขอบคุณนะคะ